สวัสดีครับผม เป็นไงบ้างครับ คลิปที่แล้ว แปดเจ็ดศูนย์ น่ะเครื่องนี้ Dead Space ลื่นแต่ Genshin lag ผมเลยลบทิ้งไปแล้วน่ะมันไม่มีซิมไง เดี๋ยวจะมาแก้ตัวเครื่องนี้นะครับ Genshin นะ อ่า โหลดไว้แล้ว แล้วก็นี่เน็ต ห้าจี นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว test เครื่องนี้นะ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้ก่อนนะครับ Winlator ผมต้องการจะให้คนดูว่า Mali ก็เล่นได้นะครับผม มาดูสเปคก่อน จัดไปครับ เอ้า อะไรกับพี่ใจเย็นนะ ติดตั้งอะไรอีกอะ ครับผม แปดร้อย ยู นะ จัดไปครับ อ่า ตัวนี้เครื่องเดิม เอ เจ็ดสาม แรมหก รอมหนึ่งสองแปดนะครับ แล้วก็การ์ดจอที่บอก Mali คือตัวนี้แหละ อ่า Winlator for Mali นะ ตัวนี้รหัสข้างหลังมันจะเป็นตัวบอกกิกะเฮิรตซ์นะครับ ถ้าเป็นตัว Dimensity เจ็ดร้อยนะ ห้าจี เหมือนกัน แต่ว่ามันจะได้แค่ เจ็ดร้อยสิบ กิกะเฮิรตซ์นะ ตัวนี้จะแรงกว่านิดนึง แต่ว่าก็ไม่ต่างเยอะหรอก มาจัดไปดีกว่าครับผม Winlator มอ Mali Mali ไม่ใช่มอ อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะ คลิปที่แล้วผมแนะนำเป็นตัว Glibc ใช่ไหมอ่ะ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ ผมเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตัวเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเป็น AnTuTu จัดไปครับผม มา เห็นเกมแล้วใช่ไหมวันนี้ จัดไปครับผม มาตั้งค่าก่อนนะครับวันนี้ นี่นะ เอาตามผมเลยนะ default เลยครับผม default มันของมันคือตัวนี้ default นะ ตัวนี้ผมสอนให้ KNOT EDITION ใช่ไหม ดูตามผมเลยครับ นะ หลักๆคือผมมีอะไรเปิดได้ผมเปิดหมดเลยอ่ะ อย่างน้อยถ้ามันใส่ศูนย์ผมใส่ผมใส่เป็นหนึ่งไปเลย ให้มันเปิดเอาไว้ทำงานอ่ะ จัดไปครับ มันแรงแน่นอนแหละ ผมอยากให้มันแรงไง ก่อนนี้ผมเปิดได้แล้วแต่เล่นไม่ได้ไงมันกระตุก edit อ่า มาดูครับ นี่นะ หกร้อยสี่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอย่างที่เห็นแหละ มันเป็น OpenGL มันไม่ใช่ของ Adreno นะ ก็เลยว่าต้องเป็นตรงนี้นะครับผม แล้วก็การ์ดจอนี่ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ เอาตรงนี้แหละ เออ เอานี่อ่ะ ตามนี้เลยนะ จัดไปครับ ต่อมาก็ driver ก็เหมือนเดิมแหละ ไม่มีอะไรมาก นี่นะ เป็น Windows เจ็ด นะครับ ตัวนี้ คือตัวที่แล้วอ่ะมันตั้งค่าไม่ได้นะ ตรงเนี้ย ก็เลยว่าเล่นตัวนี้ดีกว่า ตั้งค่าได้มากกว่าด้วย นี่แน่ นี่ก็โหลดได้เพิ่มได้นะ แต่ว่าตัวใหม่ๆผมลองดูแล้วอ่ะ มันเล่นไม่ได้นะ ถึงเวลาก็ต้องมาตั้งค่าในเครื่องอยู่ดี จัดไป มาแล้วครับผม Emulator นะ ผมลงไม่เกมเดียวนะ อันดับแรกที่เราเข้ามาใช่ไหม ตัว Mali นะครับ เราต้องเข้าตัวนี้ก่อน อ่า สตาร์ทนะ แล้วก็มาที่ตัวบนเลย install recommend เนี่ย เป็นผมนะ ผมจะลงตรงนี้ ตรงนี้นะครับ กดติดตั้งไปเลย พวก driver ทั้งหมดทั้งเพย์ทั้งหลายเนี่ย มันจะเข้ามาให้เราติดตั้งทั้งหมดเลยครับผม แต่สำหรับผมแล้วผมลงเรียบร้อยแล้ว ก็เลยว่าเหลือแค่ ตัวนี้นะ เปลี่ยน Wine ครับผม เปลี่ยน เปลี่ยน Wine เป็น Original Wine for own game นะ ตัวนี้นะที่ผมใช้ กดไปเลย รอโหลดนิดนึง โอเค ได้แล้วแหละ ครับ ลุยเลยละกัน วันนี้ Winlator จ้า โอ้ยโอ้ยกดเกิน กดเกิน โอ้ เป็นไง หน้าโหลดแพทที่คุ้นเคย เดี๋ยวเปิดจอยก่อนนะครับ ชึบอ่ามีจอยแล้ว อ่า ไหมช่องนี้ไม่เหมือนใครอยู่แล้วผมต้องมีจอยด้วยจัดไปครับผม ตัวนี้ตั้งค่าคือนี่นะ กด A Start Android ตรงๆเลยครับผม จัดไปวันนี้ใช้ Shooting B plus นะครับ ไหนนะ อย่าเพิ่งปิดดิ Shooting B plus อยู่ไหนเอาอยู่นี่ อ๋อลืมเปิดบลูทูธปะโถเอ้ยเอาเนี่ยเชื่อมต่อแล้วจะไปครับ ฮะ นี่นะ Winlator ตั้งค่าไว้แล้วครับผมลุย นี่ปุ่มผมนะเลือก ตั้งค่าไว้แล้ว วินมอ จึ๊บ โอเคนะครับผมตั้งว่าไว้อย่างเงี้ยคือเราเลือกเองก็เลือกนี้ได้เลยเหมือนกัน ตรงนี้นะเอ้าไม่ได้แล้ว มาแล้วนี่นะ Winlator ไม่รู้เป็นไรนะเราต้องอย่างเงี้ย บางทีเข้าแล้วมันไปเลยไม่ได้แล้วมันต้องเข้าเข้าออกออกนะผมก็บอกสุ่มกันแหละ จัดไป เล่นได้แล้วนะครับ มาวันนี้ยืดเต็มจอด้วย โอเค จัดไปครับผม ผมว่าใครที่ทันเกมนี้ไม่เด็กแล้วนะอุ้ยเสียงอย่างดังเลยอ่ะพี่ คือทันเกมนี้ไม่เด็กเลยนะครับผมว่าออกมาผมยังตัวกระเปียกอยู่เลยนะตอนนี้คือว่าลูกสองคนละเออจัดไป เฮ้ยผมไม่เคยเล่นด่านนี้อ่ะจะรอดไหมเนี่ย นี่ดู frame rate frame rate พี่เท่าไหร่ครับแปดสิบ โอ้เกินไปเกมมาให้แค่สามสิบ เออได้อยู่กดได้แล้ว โย่ เฮ้ยอะไรหล่นมาจากหัว โอ้ เล่นง่ายหน่อยนะ ผมว่าผมเล่นไม่เป็นนะเนี่ย คือยังไม่ได้เล่นท่าอะไรเลยครับ เล่นไม่เป็นสักอย่างหนึ่ง เออ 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 เอามันเข้าไปก่อน เกมในตำนานของเรา อ้าว ตายแล้ว เอายังว่าตาย ยังไม่ตายเหรอ ดึง ดึงเข้าไป กดท่าไม่เป็นอ่ะ สอนผมได้ไหน เอ้า จอยไปไร จอยจ๋าจอย เออ จอยหลุดอีก เออ ใจเย็นๆนะ เฮ้ย หมี พี่หมี ช่วยด้วย พี่หมีตบแล้ว ใช้ skill ไง ผมใช้ skill ไม่เป็นนะเนี่ย โอ้ หมีตบลอยเลย โอ้โห ลอยละลิ้ว ลอยละลิ้ว โอ้โห ถ้าใช้ skill เป็นน่าจะมันนะ ผมเล่น skill ไม่เป็นอ่ะ เออ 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 โอ้ยใส่โอ้ย โอ้ย กบย่าง โยโย่ นะเฟรมก็มีขึ้นขึ้นลงๆนะ แต่ว่าเอาให้เล่นได้ก็พอแล้ว จะบอกให้สมัยผมเล่นคอมนะ ตอนนั้นคอมผมอะสเปคคือแรมสามหกเอ้ยแรมเก้าหกเองนะรู้ไหม เกมนี้ต้องการแรมร้อยยี่สิบแปดอ่ะ ผมว่ามันควรเล่นได้เลย เล่นไม่ได้ก็ไม่ไหวนะ แรมสมัยนี้มีทั้งแปดทั้งหกใช่ไหมล่ะ อยู่ที่เราตั้งค่านะครับ ตรงนี้ก็ไม่ยากเกินที่เขาทำให้เรานะ คือ mod มันก็มีให้เราเลือกหมดทุกอย่างแล้วอะอุ้ยล่มจ้าล่มจ้า โอ้โอ้โอ้ทำอะไรวะเนี่ย skill ไงอะยังไม่เป็นสักอย่างหนึ่งมาโทษเอ้ยบอกว่าสมัยผมตอนนั้นที่บอกว่าคอมแรมเก้าหกอ่ะ โอ้โหแหลกกว่านี้อีกแหลกแบบว่า frame rate เจ็ดอ่ะ ผมว่าเล่นได้ก็บุญเลยนะ คือว่า slow มากเลยอ่ะ เดี๋ยวเจ้าของไม่อยากเล่นไงก็เลยต้องเล่นให้ได้ น่าจัดไป ไอ้นี่ถือว่าลื่นกว่าเยอะเลยนะเนี่ยยิ่งเรื่องของคอมผมสมัยนู้นน่ะอุ้ยตัวอะไรวะ อ๋อเข้าดันอ้าวออกมาทำไมอ่ะ เอ้าไม่เข้าไปอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยบอสเหรอ ลงไฮด้า อย่าโหลดนานพี่ใจเสีย เออ เสียงอะไรวะ เดนเจรัสเหรอ เอาอย่าไปตรงนั้นทีนะ เชี่ยอะไรวะน่ะหลบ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 โอ้ไม่ทัน โอ้ไม่ทัน ตีดิ้ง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 นั่นแหละ เฮ้ยนอร์เวย์ใครวะน่ะนอร์เวย์ใครวะน่ะอย่ามาติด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 อะไรนะล่ะเพื่อน โอ้ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยช่วยด้วยนี่ skill ยังไงนี่ skill ไม่เป็นนี่ skill ไม่เป็นนี่ skill ไงนี่เอา provoke provoke เพื่ออะไรอ่ะพี่มันตีแรงกว่าเดิมโอ้ไม่โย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 พี่เขาไล่อะไรอยู่น่ะพี่เขาไล่อะไรอยู่น่ะอย่าไล่อะตอมนะไล่หลอดหรือเปล่าไป <coughs> โอ้ตอมกัดจริงด้วยว่ะโอ้แตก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 ตีไม่โดนเลยพี่ตอมกัดทำไมไม่โดนผมเลยอะครับอ้าววาร์ปอีกเอ้าตอมเสร็จวาร์ปอะไรวะน่ะผมว่าอีกแล้วกด skill ยังไงอะ skill อะโอ้กว่าจะหมดโอ้โหกว่าใช้เวลานานมากเลยเนี่ยไหนแล้ววะโอ้ยังมีอีกเหรอต้องทำไงกับมันอ่ะเนี่ย เอ็นดูเอ็นดูซีวินดู มั่วจัง ใครมาอีกวะน่ะ พี่ช่วยตอบมันเร็วๆหน่อยพี่ บอทปะเนี่ยฮะจะตอบกันเร็วๆหน่อย เออไปไปแล้วไปแล้วโอ้ แย่เลย โอ้อะไรหล่นมาอีกแล้วอ่ะ กบ โอเคนะครับผมว่ามันก็พอเล่นได้นะไม่ใช่แหลกมากใช่ไหมล่ะจัดไปเดี๋ยว มาดูเกนชินดีกว่าเครื่องไม่เกนชินดิมาเครื่องนี้นะเดี๋ยวลอง zenless ต่อนะครับลองดูเล่นได้ไม่ได้นะ วันนี้น่าจะเล่นได้เลยนะครับตั้งค่าก็ไม่ทำอะไรมากเลยผมให้ดูแล้วนะเป็นตัว default หมดเลยนะครับของเวอร์ชันนี้จัดไป อ้าวไหนบอกเกนชินไงก็มันโหลด patch นานครับผมพอดีว่าอีกเครื่องหนึ่งผมก็ไปนี่นะคือเล่น cloud ก็รอนานเหมือนกันน่ะ มาวันนี้เต็มจอครับผมนี่เห็นไหม ยังไม่เคยเปิดเลยนะเนี่ย อ่า ตรงไหนแล้ววะไม่ไม่เปิดเปิดเสียงไว้ ตรงไหนแล้ววะจำกัดเฟรมตรงไหนอะผมหาตัวเปิด frame rate ไม่เจออะ เออเอาสูงแล้วกันถ้างั้น โอเค ผมว่ามันน่าจะเล่นได้แหละเพราะว่าผมไม่แคปจอมาเล่นได้อยู่นะแต่ถ้าแคปจอมันน่าจะกระตุกขึ้นนะครับ แต่ก็นั่นแหละถ้าเห็นเต็มจอไง จัดไป ดูเลย โอ้นี่มันแคปจอยเลยครับผมน่าส่วนข้างหลังก็เกนชินโอ้โหโหลดแพดอยู่ไปก่อนนะกระตุกชิบเป่งเลยอะ
耐えてみせろ。
はあ、
刀は
さあ、はあ、スパイラルエンジン起動。赤信号で。ほっ。よっ。
ちょ。
くよー。それ。刮目せよ。イエイ。
雪のあ、ちょ、ちゃん。終わりだ。
は捕まえたわよ。
私こそ貴様にとっての終点。このまま押せ。
極上の流れ星。ギアリバイバイ。また来世ね。
脅威確認、排除。最後の警告だ。精密攻撃執行。
しょうがないわね。ほーい、お行儀よくね。
牽制する。
はあ、地球を排除する。
え
まさか逃げられると。
そんなに痛くしないから。
守る。すべて排除。やはり一筋縄ではいかない。
ホームランですわ。ええ、おーい、捕まえたわよ。ほら、スマイルスマイル。見せてあげる。
援護してよ。共に行こう。
よっ、ほっ、ガラキよ。うん、お行儀よくね。
はあ。
キアリうえ一発でお。私に任せてりゃいいんですわ。
ตัว damage จากไปแล้วครับผม support ลุมกันไปครับผม
ガラキオ。ストライクゾーン。キアリ。まだやろうっての。ガラキオ。最後に笑うのは私ですわ。キアリ、バイバイ。また来世ね。隙を見せたが最後ですわ。いええ、うん、刮目なさい。て、と。
ไม่มีอะไรจะพูดครับนอกจากคำว่าถ้าผมเล่นไม่แคปจอมันไม่แหลกนะเนี่ยเออไม่รู้มันเหมือนกันผมว่าผมน่าจะตั้งค่า gaming อะไรผิดสักอย่างนะเหมือนเครื่อง vivo ก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นอ่ะคือตั้งค่า gaming แล้วมันกระตุกกว่าเหลือจะเชื่อถ้าหากว่าไม่ตั้งค่า gaming อ่ะเออมันลื่นกว่า ก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน นะจะไปครับผม ก็ Genshin ไม่ค่อยจะเล่นนะครับ ถ้าเข้าไปแล้วคือมันวิ่งไกลเลยอะนี่ขนาดเกมนี้ยังไม่ว่างจะเล่นเลยนะเนี่ย นะเอาเป็นว่าถ้าใครคิดยังไงก็คอมเมนต์กับเราแชร์ได้เหมือนเดิมครับผม ก็ Winlator ก็เล่นดูนะ เล่นได้อยู่แต่ว่าเล่นได้เกมเก่าๆไง ถ้างั้นเราไป Emulator ก็ได้นะ เดี๋ยวผมแนะนำให้ครับผม ก็มีหลายเกมเลยที่มีอยู่หลายเครื่องนะนะไม่ต้องคอมก็ได้ จัดไปครับคลิปหน้านะ ขอบคุณมากครับผม